สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันในเกม Moonlight Blade Mobile เซิร์ฟเวอร์ไทยกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราลงคลิปที่แล้วไปเนี่ย พอวันถัดมาสีผมน้องก็มาเลย ก็คือไอ้เต้าสีผมที่เรารีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะนี่นะคะ ย้อมสีผม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะไม่พลาดที่จะต้องมาลองย้อมกันดู วันนี้เนี่ยเราคิดไว้ว่าจะซื้อสัก100กล่องนะคะ ดูว่าเราจะสามารถย้อมสีอะไรได้บ้างในงบ100กล่อง
ยาเปลี่ยนสีผมจัดไป100กล่อง เขาได้แค่99อ่ะ ซื้อไปก่อน99อ่ะ อุ้ย99อ่ะ อีกหนึ่งนะคะ จะได้ครบ100กล่อง นี่ อุ๊ย กดใช้ทีเดียวเลยเหรอ ขอเข้าไปดูในกระเป๋าก่อนได้ไหม <laughs> เสียดายอ่ะ100กล่องแบบกะเปิดทีเดียวเลยเหรอ จะเปิดแล้วนะ อันหนึ่งสองสามแชะ อุ้ยได้อะไรบ้างอุ้ยเราได้ไอ้เจ้าอันนี้มาทำไมมันรู้สึกน้อยๆไงก็ไม่รู้ อ่ะ ได้สีน้ำเงินมา21นะคะ ก็สามารถย้อมได้2ทรงเนาะ สีน้ำตาล28อ่ะย้อมได้อีก2แล้วก็ไอ้เต้าสีหายาก3กล่อง ต้องไปลุ้นข้างในว่าจะได้สีเงินหรือสีฟ้าเนาะ แล้วก็สีม่วงได้มา21อ่ะก็ย้อมได้2ทรง แล้วก็ไอ้เจ้าจานสีอันนี้ โอเค ได้สีเงินมา1แกแล้วฉันชอบสีเงินด้วยนะอยากย้อมผมสีเงินอะทำไมให้มาแค่1แต่สังเกตว่าใน100กล่องนี่คือไม่มีสีทองเลยนะไอ้เจ้าผมสีส้มอะ ทำไมมันเกลืออย่างนี้ อุ้ยได้สีฟ้ามา4อ๋อสีเขียวสีเขียวไม่ใช่สีฟ้า ได้สีเขียวมา4นะคะ แต่ว่าได้สีเทามาแค่1น่าจะอยากได้สีเทาอะนี่นะคะ ก็คืออันเนี้ยเรายอมได้แน่นอน เอาสีอะไรดี เฮ้ยนี่ก็น่ารักอะ สีนี้น่ารักจังเลย ม่วงก็น่ารัก น้ำตาลก็น่ารัก แต่อยากได้ อุ้ยสีเทาน่ารัก ไม่ได้แล้ว มันต้องย้อมสีเทาแล้วแหละ ไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ ร้านค้าคอสตูม นี่ย้อมสี แลกสีเงินมาลูก อ่ะตอนนี้เรามีสีเงินทั้งหมด4กระปุกแล้วนะคะ จากการใช้ถาดสีแรกมา ทีนี้เราก็ขาดอีก6เท่านั้น 6 เดี๋ยวมันต้องใช้เท่าไหร่นะ ใช้12 62 72 โอเค เราขาดอีกทั้งหมด70นะคะ แล้วก็ใช้ไอ้เจ้าสีที่เราจะไม่ใช้ย้อมเนี่ยแหละมาแลก เดี๋ยวจะอยากรู้ว่านี้ถ้าย่อยมันจะได้อะไรเท่าไหร่ เฮ้ยได้5เลยเหรอ ย่อยต่อไปอีก10ค่ะ อันนี้อีก10แล้วก็น้ำตาลอีก10มี48แล้ว อุ้ยเสียดายอะถ้าย่อยอีเต้าพวกนี้ก็จะไม่เหลือ เอาไปย้อมไม่ได้48แล้วเอาสีเขียวแล้วกันอะ เราไม่อยากหัวสีเขียวอะเอาไปเลย20นี่ ตอนนี้เรามี68 69 70โอเค ใช้สีม่วง ย่อยสีม่วง โอเคครบ72นะคะ ไปว่าแล้วเราก็ไปทำการแลกกันอีกครั้ง ร้านค้าคอสตูม แลก ไปเลย6 อุ๊ยหมดตูด แล้วดูสีส้มดิ สีส้มคือแบบมหากาพย์แห่งความแพง <laughs> ขนาดอันนี้แค่12เรายังแบบโอ้โหคิดแล้วคิดอีกขนาดนี้ แล้วสีส้มคือแบบคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เอาเป็นว่าเราจะย้อมทรงนี้นะคะสำหรับสีนี้ ดีไหมอะ <laughs> เดี๋ยวคิดหนักแหละ คือสีมันแพงอะเราต้องเลือกทรงที่เราแบบแน่ใจอุ๊ยอันนี้ก็น่ารักอะอันนี้ก็น่ารักดูสิสีม่วงอันนี้ก็น่ารัก เหมือนหอมแดงตายแล้วขอเลือกสักครู่นะคะ เดี๋ยวตัดสินใจได้แล้วเดี๋ยวจะมาอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราใช้เวลาเลือกข้ามวันข้ามคืนนะคะ ก็คือเราสรุปได้ว่าสีเงินเนี่ย เราจะใช้ย้อมให้น้องทรงนี้ น้องทรงหัวเห็ดนะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากเลย มันเหมือนหัวหอม หอมใหญ่ มันเหมือนหอมใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะย้อมทรงนี้ให้น้องละกัน โอเค กดยืนยันแล้วนะ แบบคิดหนักมากอะย้อมแบบใช้เวลาเลือกข้ามวันข้ามคืน สีมันไม่ใช่ถูกๆฉันจะแบบมาเลือกแบบมั่วๆซั่วๆไม่ได้ แล้วก็มีทรงนี้ที่เราเลือกไว้ อันนี้เนี่ยจะเอาสีน้ำตาลให้น้องนะคะ เพราะว่ามันน่ารักดี คือจะบอกว่าใครที่เป็นสายงบน้อยนะคะ แต่อยากย้อมสีเนี่ย ก็ให้เก็บหอมรอมริบนะคะ เก็บจานสี เก็บสีเอาไว้แลก เพราะว่าภายหลังเนี่ยเขาจะปลดล็อกทรงผมเพิ่มเติม อย่างทรงนี้เนี่ยในอนาคตก็สามารถย้อมได้ แต่ตอนนี้น้องยังไม่ปลดล็อกนะคะ ก็คือรอไปก่อนในอนาคตเนี่ยน้องจะปลดล็อกหลายทรงเลย ก็สามารถแบบเลือกย้อมทรงสวยๆทรงที่ชอบได้ ใครที่งบน้อยเนี่ยเก็บสะสมสีไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ แต่สำหรับเราก็คือ <laughs> ฉันเหอะ ขอย้อมก่อนละกัน ขอย้อมทรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเขาปลดล็อกทรงไหนที่เราชอบแล้วค่อยแบบมาย้อมเพิ่มเนาะ นี่แล้วเราก็จัดการแต่งตัวให้น้องใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นชุดนี้แล้วก็ทรงผมหัวเห็ดน่ารักน่ารัก <laughs> อ่ะ แล้วคือจะบอกว่าเมื่อกี้ฉันเพิ่งมาเห็นว่ามันมีแพ็คจันทราเปลี่ยนสี <laughs> คือแบบไม่ได้อ่านแพ็คเลยแม่ ฉันแบบมัวแต่จิตใจนี่จดจ้องไปที่แพ็คเปลี่ยนสีผมอย่างเดียวเลย นี่ก็คือถ้าเราซื้อแพ็คอันนี้เนี่ย เราจะได้สีผมอีก6นะคะ เพราะฉะนั้นเราจัดมาเลย6เผื่อเราจะสุ่มโชคดีได้สีส้มมาสักอันหนึ่งก็ยังดีแม่ ว่าแล้วก็ซื้อเลย จะเปิดแล้วนะ ได้มา6ต่อ เทเรียบร้อย จะเปิดแล้วนะพึบ เฮ้ยไม่มีโผล่มาเลยจ้าสีส้ม <laughs> โอเคไว้เดี๋ยวรอบหน้าถ้าหากว่ามีทรงผมปลดล็อกเพิ่มเนี่ย อาจจะมาย้อมเพิ่มนะคะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตมากินโต๊ะอาหารตรงนี้ก่อนนะ ขอกินหน่อยนะคะพี่ค่ะ นี่ ดูความผมบ๊อบสีเทาหัวเห็ดของเรานะคะ
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิวการย้อมสีผมเนาะใครที่สนใจสีอะไรเล็งเอาไว้เนี่ยก็ลองไปย้อมกันดูได้ส่วนสำหรับใครที่เป็นสายงบน้อยสายประหยัดสายดองอะไรเงี้ยก็ขอให้ดองสีเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะปลดล็อกทรงผมเพิ่มเติมคือทรงผมอีกเยอะแยะมากมายเลยสวยๆนะคะที่เขาจะปลดล็อกเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังเก็บสีผมไม่ครบเนี่ยก็ยังไม่ต้องรีบใจร้อนเนาะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะปลดล็อกทรงผมเพิ่มเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย